นะคะ บอกแจ้งให้แม่ๆได้ชื่นใจนะคะ กาดบัณฑิตจำปาสิน พี่ <coughs> ผู้อยู่เบื้องหลังผลงานของไรอันกาดบัณฑิตหลายๆผลงาน ว้าวว้าว อืม ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แทนลูกชายนะคะเนาะ อืม ดีใจนะคะ คนดี คนเก่งของแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ อืม ผู้มากด้วยความสามารถขอบคุณนะคะ เขาเรียกว่าไม่ลืมบุญคุณ ไม่ลืมพระคุณนะคะ ผู้ที่ทำให้ผมนะคะ ได้มีผลงาน เยี่ยมมากเลย ลูกชายไรอันกาดบัณฑิต แม่แม่ เอฟ ซี ดีใจนะคะ กับลูกชาย น่ารักมากๆ แม่แม่เอ้ย คนเก่งของเรา น่ารักมากๆ แม่แม่เป็นคนที่เก่งมากค่ะ น้องไรอันบอกนะคะ กาดบัณฑิตจำปาสินบอกว่าทักษะเทคนิคหรือเรื่องลึกๆของเพลงท่านสุดจริงๆครับ คารวะเลยนะคะ อืม เยี่ยมมากเลย ที่สุดของหนูที่ได้ทำงานร่วมกับท่านบุญหนุนนำครับลูกนะคะ ฝากตัวเป็นศิษย์ก้นกุฏิ <laughs> ด้วยนะครับวันนั้นนะคะ อืม คุณเอียงบอกว่าเสียงหนูเพราะมีแก้วเสียงเป็นเอกลักษณ์เจอครูเก่งๆช่วยขัดเกลาช่วยเจรไนเพชรส่องแสงมากขึ้นใช่นะคะ โอ้ยนะคะ ใช่แล้วครับนะคะ คุณนกบอกนะคะ ติดตามทุกท่านในรายการ ติดตามดูท่านในรายการเพลง เป็นคนทำดนตรีเพราะมากนะคะ เยี่ยมมากเลย ผู้พักรักจำประสบการณ์ให้มากๆนะครับนะคะ เป็นคู่เกื้อหนุนกันพี่จิกประภาสนะคะ กับพี่จิกประภาส อื ม เยี่ยมมากเลยนะคะเนาะ น่ารักนะคะ เก่งบวกเก่งยกกำลังสอง หนูโชคดีที่สุดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ทุกคนชื่นชม ขอบคุณผู้ใหญ่ ที่รักเมตตาลูกชายไรอันขอให้มีผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะ โอ้ยนะคะ ลูกชายคนเก่งของแม่ๆนะคะ อืม ขอบคุณจริงๆนะคะแม่ๆจ๋า ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณสิ่งดีๆที่เข้ามา ให้กับลูกชายนะคะ แห่งชาติของเรานะคะ เก่งจริงๆ คนมีบุญย่อมพบเจอคนดีดี มีบุญเมตตานะคะ พี่พันทิพย์บอกนะคะ เยี่ยมเลยนะคะ เป็นคนคุณภาพและมีฝีมือเยี่ยมเลย หนูโชคดีมากๆที่พบครูเพลงที่เก่ง และครูขอให้หนูคุณอ้อยบอกนะคะ คุณอ้อยเกิดมงคล ขอให้หนูรักษาความดีตลอดไป พบแต่สิ่งดีๆ ครูอาจารย์ให้ความรักเมตตาหนูค่ะ หล่อทั้งคู่มีคุณภาพ รอชมผลงานครับนะคะ หนูอ่อนน้อมถ่อมตนลูกคนเก่งของแม่ๆนะคะ ดีใจด้วยที่อัน ได้รับแต่สิ่งดีๆจากท่านและพัฒนาตัวเองไม่มีสิ้นสุดนะคะ นี่คือนะคะ ลูกชายของเรานะคะ ลูกชายแห่งชาติ ผู้น่ารัก จิตใจดีงามค่ะ ผู้ไม่ลืมพระคุณครูบาอาจารย์ หนูโชคดีที่คุณออกัสนะคะ ที่เจอคนรักและเมตตาพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ คนเก่งนะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์หรือพัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นไปเป็น ภาพที่ดีต่อใจมากๆนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ภาพที่ดีต่อใจจริงๆนะคะ ขอลูกชายรวยๆปังๆตลอดไป เจอคนดีมีเมตตา อืม ลูกชายไรอันเป็นคนน่ารักมากมายค่ะแม่แม่ เอฟ ซี หนุ่มน้อยของเราคนนี้ น่ารักเป็นที่สุดเลยแม่แม่เอ้ย มีแต่คนรักมากมายนะคะ ความดีชนะทุกอย่างนะคะ ความดีความน่ารักความอ่อมน้อมถ่อมตน ขอบคุณนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ ขอบคุณคุณแม่นะ ขอบคุณแม่อัง ขอบคุณแม่ต่าย ขอบคุณลมใต้ปีก ทุกท่านทุกคน ที่เป็นลมใต้ปีกให้กับลูกชาย ไรอันกาดบัณฑิต หนุ่มน้อยคนน่ารักนะคะ น่ารักแต่วันแรกเลยนะคะ เป็นคนตรงๆนะคะเนาะ นี่แหละคลิปนี้นะคะแอดย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณสิ่งดีๆที่มีให้ลูกชายแห่งชาติของเรา ขอบคุณแม่ๆที่เข้ามากดไลค์กดติดตามย่าจันหอมสตอรี่ ขอบคุณมากๆค่ะ รวยๆปังๆ มีความสุขทุกๆวัน อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สวัสดีค่ะ